ว้าวทุกคน ใหญ่มากครับตรงนี้ เกือบโลหนึ่งได้นะครับเนี่ย ยอดนะครับ
คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงที่ไม่ชัดเท่าไหร่เนื่องจากใช้โทรศัพท์ทำแค่เครื่องเดียวไม่ว่าจะเป็นการถ่ายตัดต่อและต่างๆ ก่อนที่ท่านจะดูคลิปนี้ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน มาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมชาวดอย ห้าจี ครับ วันนี้ผมจะไปขุดหน่อครับ ขุดหน่อไม้ป่านะครับ ครับผม รอติดตามกันได้นะครับ ว่าเราจะได้หน่อไม้เยอะแค่ไหนก็รอติดตามชมครับ ว้าวทุกคน วันนี้เราจะมาขุดหน่อไม้ครับ ว้าวเห็นไหมครับทุกคน ก็ สวยงามครับลูกนี้ เดี๋ยวเราจะมีวิธีขุดยังไงก็รอติดตามนะครับ ครับผม วิธีขุดหน่อไม้ก็ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะขุดโชว์ให้ดูครับ คิดแล้วพี่ ครับทุกคน สวยงามมากครับ มันมีรอยแตกร้าวครับ ถ้า ลักษณะนี้ข้างในนี้มีหน่อไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม เดี๋ยวเราจะขุดให้ดูครับ เข้ามาดูครับ เข้ามาดู นี่นะครับ อีกแล้วนะครับ ได้อีกลูกหนึ่งแล้วครับสุดยอดครับ เห็นไหมครับทุกคน เยอะมากครับ เห็นไหมครับ ยุงครับผม สุดยอดครับ ยุงเยอะมากครับ ครับผม ยอดครับ ได้อีกแล้วนะครับ ครับผม ต้นเดียวนะครับ เราได้อยู่สาม สามลูกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขุดที่ข้างหน้าต่อไปนะครับ รอติดตามครับผม ไปแล้วครับ ว้าวทุกคน ใหญ่มากครับตรงนี้ เกือบโลหนึ่งได้นะครับเนี่ย สุดยอดนะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ขุดหน่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็ได้เยอะพอประมาณนะครับ เราเก็บไว้เป็นที่เป็นที่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ มันหนักครับผม เราไม่สามารถแบบว่าเอาแบกไปด้วยได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ไปเก็บ ที่เรากองไว้นะครับ เป็นที่เป็นที่เป็นที่แล้วก็เราจะกลับไปที่บ้านครับ ครับผม ถ้าใครชอบคลิปแนวประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับ เอ็ม พี นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ